รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกันอีกครั้งหนึ่งครับในรายการ It's Ok to be Different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร เด็กออทิสติกที่ผ่าน EI หรือ Early Intervention จากศูนย์การศึกษาพิเศษมาแล้ว แล้วก็เข้าเรียนในสถานศึกษาสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัด ทางโรงเรียนก็จะจัด Inclusive Education หรือระบบเรียนรวม เด็กที่เข้าไปเรียนเนี้ยจะมีทั้ง 3 tier ถ้าเป็น tier 3นี่นะครับจะต้องกระตุ้นพัฒนาศักยภาพให้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนจะต้องมีระบบดูแลช่วยเหลือ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับได้ออกแบบระบบดูแลช่วยเหลือไว้ เมื่อเด็กเข้าไปเรียนก็จะมีห้องสอนเสริม หรือห้องคู่ขนาน ถ้าพร้อมแล้วจึงเข้าสู่ห้องเรียนปกติ วันนี้ครับเราจะไปที่จังหวัดชุมพรแล้วก็จังหวัดภูเก็ต ไปดูน้องๆที่เข้าไปเรียน แล้วก็ปรับสภาพสถานศึกษาทั้งสองแห่งนี้ก็จะจัดระบบดูแลช่วยเหลือ เพื่อให้น้องนั้นสามารถเรียนรวมกับเด็กปกติได้ เชิญชมเลยครับ
ผมอยากจะบอกให้สังคมได้รับทราบว่า บุคคลออทิสติกสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ ควรจับมือและก้าวไปด้วยกันกับคนออทิสติกครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
น้ำทะเลเออเอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกนะครับอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ชมรมแห่งนี้เป็นชมรมที่จัดเตรียมในเรื่องของ การเตรียมพร้อมของเด็ก
ใช่ค่ะ
นะครับที่จะเข้าสู่การศึกษาต่อไป
เตรียม ค่ะใช่
นะครับ เด็กของเราเนี่ยพี่มิ้นใช้วิธีการไหนในการที่เตรียมพร้อมเด็กพิเศษเหล่านี้ครับ
เราต้องรู้ว่าเด็กคนนี้เก่งในด้านไหนบางคนก็ไม่มีภาษาพูดเราก็อาจจะให้ระบายสีแล้วก็ลากเส้นประอะค่ะกอไก่อะไรตอนเนี้ย
อืม ครับ ครับ
จากเด็กที่ว่าไม่มีภาษาพูดก็สามารถเขียนชื่อตัวเองได้
อืม อืม
ค่ะ
นอกจากในเรื่องของงานศิลปะแล้วเนี่ยพี่มิ้นยังมีในเรื่องของการที่ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของวิชาการ
ใช่
นะครับ
น้องน้องพวกนี้อะค่ะอยู่ใน เรียนกศนสมัยก่อนตอนนี้เปลี่ยนเป็นกศล
การเรียนร่วม
ค่ะ
นะครับการเรียนร่วมซึ่งเด็กพวกนี้ก็เข้าไปเรียนได้แล้ว
ไปเรียนได้แล้วเพราะว่าเด็กน้องพวกนี้ออกมาจากศูนย์การศึกษาพิเศษ
เห็นทางด้านของที่ชมรมเองเนี่ยก็นำครูนะครับนำครูมาฝึกสอนด้วยนะครับ
ครูมีครูค่ะ มีครูมาสอนวันพุธอะค่ะ
ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธค่ะ
มาสอนอะไรกันยังไงบ้างครับพี่
มาสอนเกี่ยวกับ ทางวิชาการนะคะ
เรามีเป้าหมายวางไว้ไงให้กับเด็กพวกนี้ครับ
น้องๆจะเรียนกศลเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อปริญญาค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยคือเด็กต้องได้รับการศึกษา มีวุฒิที่สำคัญคือเป้าหมายของพี่มิ้นกับชมรมแห่งนี้
ใช่ ค่ะ
ต้องการให้เด็กจบปริญญาตรีทุกคน
จบปริญญาตรีทุกคนค่ะ
นะครับพี่มิ้นอยากฝากอะไรให้กับผู้ปกครองเด็กออทิสติกเหล่านี้ไหมในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ ฝากผู้ปกครองทุกคนนะคะเด็กถึงจะพูดไม่ได้แต่ก็สามารถที่ว่าจะเรียนรู้เรื่องการศึกษาอะไรก็ได้นะคะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะ
เรามาร่วมมือช่วยกันผลักดันพวกเขาให้มีการศึกษาให้มีการเรียนรู้เพื่ออนาคตของประเทศชาติและท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเวลาเขาเข้าเรียนเขาทำแบบไหนเดี๋ยวเราลองไปดูลองติดตามชมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนเมืองชุมพรบ้านเขาทรมวิธีการที่เราเปิดห้องพิเศษอย่างเงี้ยนโยบายของเราเราวางระบบไว้อย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าโรงเรียนของเรานะคะก็คือมีนโยบายเพื่อที่จะสร้างคุณภาพก็สร้างกายภาพและก็สัมพันธภาพเปิดโอกาสให้น้องๆเข้ามาในโรงเรียนของเรานะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งได้มาจากศูนย์การศึกษาพิเศษแล้วก็ได้รับการสนับสนุนบุคลากรเข้ามาซึ่งจากนโยบายในโรงเรียนของเราเนี่ยคือต้องการที่จะไม่สร้างความแตกต่าง
ครับ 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 ครับ
ให้กับเขาให้เขาสามารถเรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับ ในโรงเรียนของเรานะครับมีเด็กพิเศษเหล่านี้กี่คนครับเนี่ย
10 คนค่ะ นอกจากนั้นก็คือเป็นเด็กเรียนร่วม
วิธีการนะครับในการที่เราวางระบบการศึกษาให้กับเด็กเหล่านี้เราวางยังไงไว้บ้างครับ
อาจจะมีครูเฉพาะด้านอยู่แล้วนะคะ ครูเฉพาะด้านที่อยู่ในห้องที่จะให้ความรู้ เช่นคุณครูดนตรี
ครับ
คุณครูกีฬา คุณครูด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
มาส่งเสริมเขา แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้เขาเกิดความแตกต่าง
เด็กพิเศษเหล่านี้ความสามารถของแต่ละคนเขาเป็นยังไงบ้าง
บางคนเนี่ยสามารถเล่าได้เป็นเรื่องราวนะคะ แต่บางคนเขาไม่ตอบรับการพูดคุยนะคะ แต่การกระทำของเขาทำได้ เช่น พิมพ์คอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์ชื่อตัวเองได้ พิมพ์ชื่อหรือว่าวาดรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ครับแล้ววุฒิที่ได้รับจากโรงเรียนเนี่ยเขาได้วุฒิปกติใช่ไหม
ค่ะ วุฒิปกติถึงม.3 ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายท่านผอ.อยากให้ท่านผอ.ฝากอะไรไว้กับภาครัฐ
ทางบ้านภาครัฐนะคะ ก็คือฝากว่าขอความเห็นใจว่ามีเด็กอีกเยอะที่เขาขาดโอกาส เราไม่อยากสร้างความแตกต่างนะคะอยากให้เขาอยู่กับชีวิตประจำวันหรือว่าเรียนรู้ไปได้เหมือนเพื่อนนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
การศึกษาสร้างคนการศึกษาสร้างชาติและเขาเหล่านี้ก็คือเยาวชน
ค่ะ
ที่จะสร้างอนาคตของประเทศชาติต่อไป It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
หน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังในการส่งเสริมการศึกษาให้กับบุคคลพิเศษเหล่านี้ เรามาเรียนถามท่านก่อนว่า ภารกิจของท่านจริงๆแล้วในการช่วยเหลือเด็กพิเศษเหล่านี้ ภารกิจอย่างนี้คือทำแบบไหนบ้างครับท่าน
จัดส่งเสริมสนับสนุนเตรียมความพร้อม
อืม ครับ
ของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะคะแล้วก็เด็กพิการเพื่อให้เขาสามารถไปเรียนโรงเรียนเฉพาะความพิการโรงเรียนเรียนรวมศูนย์เด็กเล็กหรือโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนเรียนร่วมนอกจากเราจะจัดส่งเสริมสนับสนุนแล้วเราก็ต้องจัดในเรื่องของการจัดทำแผนการจัดการศึกษาให้เขาผู้ที่เกี่ยวข้องเหมือนกันเราก็ต้องมีการอบรมครูผู้ปกครองหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆนะคะ
อืม ครับ เราเองมีหน้าที่ในการคัดกรองก่อนเราทำแบบไหนตรงนี้
ค่ะ อ๋อค่ะเด็กที่มาเรียนกับศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะเขาจะเป็นกลุ่มที่ต้องเตรียมความพร้อมก็คือเด็กที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอยู่ร่วมกับสังคม
ครับ
การช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการอาบน้ำหรือการทานข้าวเราก็จะมากระบวนการคัดกรองนะคะและกระบวนการ
ครับ
EI นะคะก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลทั่วไปนะคะจะมีการซักประวัติอะไรต่างๆนะคะทีนี้เราไปวางแผนการจัดการศึกษาของเขานะคะถ้าอย่างของศูนย์การศึกษาพิเศษเองนะคะเราก็จะไปอยู่ที่ห้องแรกรับก่อนเราก็จะมีครูที่ห้องแรกรับนะคะเพื่อจะประเมินเขาว่าในช่วงที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก่อนที่จะส่งไปยังห้องต่างๆถ้าเขามีความพร้อมเราก็ดูว่า1ผู้ปกครอง
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
คือหัวใจสำคัญว่าผู้ปกครองมีจุดประสงค์ที่จะส่งต่อไปโรงเรียนใดบางท่านอาจจะเป็นโรงเรียนเรียนรวมบางท่านก็จะเป็นโรงเรียนเฉพาะทางนะคะหรือเฉพาะความพิการศูนย์เด็กเล็กหรือโรงเรียนเอกชน
อ๋อ อืม ครับ สุดท้ายอยากให้ท่านฝากอะไรกับทางด้านของผู้ปกครองและเด็กออทิสติกเหล่านี้ครับ
เราถือว่าเขาคือบุคคลที่สามารถเรียนรู้ได้ และเมื่อเขาได้รับโอกาสเขาสามารถเรียนรู้และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
ครับและนี่ครับหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังจริงๆในการส่งเสริมการศึกษาให้เด็กเหล่านี้ It's okay to be different นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตามพรบการศึกษา 2551 แล้วก็ปรับปรุงเป็น 2556 นักเรียนพิการทุกคนที่อยากเรียนต้องได้เรียน การศึกษาภาคบังคับ 12 ปี หรือเรียนฟรี 12 ปี เราช่วยกันเด็กสามารถพัฒนาได้ สิ่งสำคัญที่สถานศึกษาหรือโรงเรียนจะต้องจัดก็คือระบบดูแลช่วยเหลือ ช่วยให้เด็กสามารถเรียนได้อย่างเป็นปกติแล้วก็ปรับตัว ระบบดูแลช่วยเหลือจะมีทั้งเรื่องของสื่อ การจัดการเรียนการสอนนะครับที่ใช้ IEP เป็นหลัก ไม่ว่าจะเรื่องของหลักสูตรนะครับเนื้อหาที่ไม่เหมือนกับเด็กปกติ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่อาจจะแปลกแยกไปหน่อยนึง หรือเพิ่มเติมไปหน่อยนึง และที่สำคัญที่สุดการวัดและประเมินผลที่ไม่ทำรวมกับเด็กปกติ โดยใช้นักเรียนเป็นสำคัญ จุดนี้แหละครับจะทำให้ เด็กพิการหรือบุคคลออทิสติก สามารถเรียนจบแล้วก็มีความสุข วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าครับ ไปจังหวัดไหน เดี๋ยวเราติดตามในเสาร์หน้าครับ สวัสดีครับ
างใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า